รู้หรือไม่ว่าไม่ไกลจากเมืองหลวงของเรา แถวปากน้ำมีเจดีย์กลางน้ำที่เป็น unseen อยู่ที่หนึ่ง ซึ่งสร้างในสมัยร.2อายุกว่า 200 ปี องค์พระสมุทรเจดีย์หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า พระเจดีย์กลางน้ำที่ในสมัยก่อนนั้น บริเวณที่ก่อสร้างเป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบ แต่ต่อมาตลิ่งฝั่งขวาของแม่น้ำยื่นออกมา เลยไปเชื่อมติดกับเกาะที่เป็นที่ตั้งพระเจดีย์สมุทรปราการทำให้ในปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นเกาะแล้ว ย้อนกลับไปในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ปีพศ 2370 ในหลวงร.2ทรงให้ความสำคัญกับการสร้างป้อมปราการป้องกันข้าศึกทางทะเล จึงดำริให้สร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์บริเวณปากแม่น้ำ โดยรับสั่งให้สร้างป้อมปราการขึ้น 6 ป้อม ทั้งสองฝั่งแม่น้ำ จากนั้นจึงให้สร้างพระเจดีย์ไว้บริเวณเกาะเล็กๆ ที่อยู่ท้ายเกาะ ป้อมผีเสื้อสมุทรเพื่อให้เป็นศาสนสถาน และเป็นศูนย์รวมใจเพื่อช่วยปกป้องคุ้มครองเมือง โดยรับสั่งให้สร้างเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 แบบพระปราง แล้วทรงพระราชทานนามว่าพระสมุทรเจดีย์ อย่างไรก็ดี ในหลวงร.2ทรงสวรรคตก่อนเจดีย์จะสร้างเสร็จ โดยในหลวงร.3ได้สืบสานงานจนเสร็จในปีพศ 2371 หลังจากสร้างเสร็จได้มีการจัดงานฉลองสมโภชพระเจดีย์อย่างยิ่งใหญ่ 5 วัน 5 คืน แต่ไม่นานนักก็มีโจรปีนขึ้นไปที่องค์ระฆังพระเจดีย์และเจาะขโมยเอาพระบรมสารีริกธาตุออกไปทำให้พระสมุทรเจดีย์ไม่มีพระบรมสารีริกธาตุมานานถึง 12 ปี เวลาล่วงมาจนกระทั่งสมัยร.4พระองค์เสด็จแวะนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และดำรัสว่า องค์เจดีย์อันสำคัญนี้ไม่สง่างาม และพระบรมสารีริกธาตุถูกขโมยไป พระองค์จึงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ โปรดให้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์เจดีย์ขึ้นใหม่ ให้มีความสูงใหญ่กว่าเดิม สมกับเป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมือง หลังจากเจดีย์องค์ใหม่เสร็จ ได้ทำพิธีห่มผ้าแดง เพื่อเป็นการสักการะพระบรมสารีริกธาตุในองค์เจดีย์และเพื่อให้มองเห็นตำแหน่งของเจดีย์จากระยะไกลได้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุยกยอดพระสมุทรเจดีย์เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2403 สำหรับการเดินทางมาสักการะพระสมุทรเจดีย์ทำได้ง่ายมาก ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว ให้ลงที่สถานีปากน้ำทางออก 4 หรือ 6 แล้วข้ามเรือจากท่าเรือปากน้ำที่ตลาด